ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องอยู่บนภูเขาคือเก่าแล้วครับมื้อนี้พามาเบิ่งว่านเนาะครับพอดีมาพบเจอดอกว่าน ชนิดหนึ่งครับที่เพิ่นกำลังออกดอกเนาะครับและก็ถือว่ามีความสวยงามครับ พี่น้องเห็นแล้วก็คงสิอาจสิสงสัยครับว่า ดอกว่านชนิดนี้นำไปลวกจิ้มได้บ่ครับ ก็ ขอตอบไว้ก่อนครับผมก็บ่เคยนำไปรับประทานครับสำหรับดอกว่านชนิดนี้นะครับเพราะว่า หน้าตาของเพิ่นก็มีลักษณะ น่านำไปลวกจิ้มครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิมีความเขียวสดอ่อนเนาะครับ น่านำไปรับประทานครับ ครับเฮาก็มาเข้าเรื่องครับ นอกเรื่อง มาดนเนาะครับเดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญครับ ครับสำหรับว่านชนิดนี้ก็คือว่านกระหังครับหรือว่าสิเรียกว่าว่านกระหังเขียวครับ หรือว่าสิเรียกว่าว่านมรกตเขียวเนาะครับบางทีเพิ่นก็สิเรียกว่ากำเบ้อน้อยครับหรือว่าช่อกินรีครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้คนก็นิยมเรียกว่านชนิดนี้ว่าว่านเพชรหน้าทั่งครับหรือว่า สิเล่นเป็นเพชรหน้าท้องหรือว่าค้อนหน้าทั่งก็ได้เนาะครับ ก็จัดว่า มีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยครับ แล้วแต่ผู้สินำไปเล่นเนาะครับ ก็คือดอกว่านชนิดนี้เพิ่นสิมีสองสีครับก็คือสิมีสีเขียวและก็สีขาวเนาะครับ สำหรับ ดอกสีเขียวตามที่พี่น้องเห็นนี่เพิ่นก็สิเรียกว่าว่านกระหังเขียวครับหรือว่าหวาหรือว่าว่านมรกตเขียวครับ ถ้าเป็นดอกสีขาวเพิ่นก็สิเรียกว่าว่านกระหังขาวครับ ครับนี่ก็คือส่วนดอกของเพิ่นครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเบิ่งสองป่าครับเป็นว่านสองป่าเนาะครับก็เลยได้เฮ็ด เป็นคลิปยาวจักหน่อยครับ มาพบเจอป่านี้แล้วก็เลย อยากให้พี่น้องเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับเพิ่นมีจำนวนหลายกว่าป่านี้เนาะครับมื้อนี้ พี่น้องสิได้เบิ่ง ทั้งหัวทั้งใบเอียงต่างๆของเพิ่นครบ วงจรครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับ ครับสำหรับว่าน กระหังเขียวนะครับก็ถือว่าเป็นไม้ล้มลุกอีกชนิดหนึ่งครับที่ในช่วง หน้าแล้งครับใบของเพิ่นก็สิมีการยุบโตลงครับพอถึงช่วง ต้นฝนครับฝนลงเพิ่นก็สิมีการแทงการดอกขึ้นมาก่อน ลำต้นครับ เพิ่นจั่งสิมี การแทงลำต้นขึ้นมาทีหลังเนาะครับครับนี่ก็คืออีกป่าหนึ่งครับป่านี้ก็ถือว่ามีจำนวนหลายครับ สิมีทั้งต้นติดฝักแล้วครับแล้วก็มีต้นที่มีใบเนาะครับตามที่พี่น้องเห็นครับนี่ก็คือส่วนใบของเพิ่นละครับก็คล้ายกับขมิ้นเนาะครับ ครับเราก็มาฟังลักษณะของเพิ่นครับแล้วก็เบิ่งลักษณะตามภาพไปนำเนาะครับก็คือ ว่านกระหังเขียวครับเพิ่นก็สิมีลำต้นแล้วก็ใบเป็นสีเขียวครับส่วนท้องใบของเพิ่นก็สิมีสีขาวนวลครับส่วนหน้าใบของเพิ่นก็สิมีสีเขียวแล้วครับ ถ้าเราสังเกตก็สิเห็นคลื่นไปตามใบ ตามความยาวของเพิ่นครับบริเวณหรือว่าบริเวณขอบใบของเพิ่นก็สิเป็นคลื่นเล็กน้อยครับ ถ้าเราเปรียบก็คือเปรียบกับ เหมือนกับใบขมิ้นครับแต่ว่าก็มีขนาดเล็กกว่าใบขมิ้น จักเล็กน้อยเนาะครับแล้วก็บริเวณปลายใบของเพิ่นก็สิมีลักษณะแหลมครับ กลางใบของเพิ่นก็สิมีร่องลงไปถึงก้านใบครับจนถึงลำต้นเนาะครับส่วนร่องบริเวณก้านใบของเพิ่นครับ ครับส่วนตัวนี้ก็คือฝักของเพิ่นครับเพิ่นติดฝักให้เห็นพอดีเนาะครับ เมล็ดของเพิ่นก็สิมี ลักษณะเท่ากับ หัวไม้ขีดไฟครับ สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้เนาะครับสำหรับเมล็ดของเพิ่นครับ หลายท่านฟังแล้วก็อาจสิมีความสนใจครับ ก็มีคอมเมนต์ถาม ซื้อถามจำหน่ายเนาะครับแต่ว่าผมก็บ่ได้เปิดการจำหน่ายครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับสำหรับ การ จำหน่ายว่านต่างๆเนาะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งใบของเพิ่นครับ พี่น้องก็คงสิเห็นเนาะครับสำหรับใบของเพิ่นครับ เพิ่นก็มีสีเขียวคล้ายขมิ้นครับมีร่องกลางใบ เห็นเด่นชัดเนาะครับ ท้องใบของเพิ่นก็สิมีลักษณะที่ มีสีขาวนวลนะครับต่าง กันกับหน้าใบของเพิ่นครับ ก็ถือว่ามีลักษณะคล้ายกับใบขมิ้นครับแต่ว่าเพิ่นสิมีขนาดเล็กกว่าตามที่พี่น้องเห็นเนาะครับลำต้นของเพิ่นก็สิมีสีเขียวแล้วครับ ครับส่วนหัวของเพิ่นเดี๋ยวผมขุดให้พี่น้องเบิ่งท้ายคลิปเนาะครับ ครับเราก็มาฟังคุณความเชื่อของเพิ่นจักเล็กจักน้อยครับ ก็เชื่อกันว่านะครับสำหรับว่านตัวนี้ครับก็คือเพิ่นสิเด่นในทางด้านคงกระพันชาตรีครับโดยการนำเอา หัวว่านนะครับพกติดตัวหรือว่า กินเพื่อคงทนต่ออาวุธทั้งปวงครับ ก็คือคนโบราณเพิ่นนิยมแบบนี้เนาะครับก่อนสินำไปใส่ก็คือ ให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบเสมอครับ ก็สิคงทนต่ออาวุธเนาะครับนี่ก็คือความเชื่อแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับให้พี่น้องฟังแล้วก็พิจารณาครับ สำหรับปลูกแล้วสิกลายเป็นกระหังบ่ผมก็บ่ขอรับรองครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ เพราะว่าผมปลูกแล้วก็ยังบ่ทันได้เป็นกระหังครับ ถึงชื่อเพิ่นสิมีชื่อน่ากลัวแต่ว่าก็บ่ถือว่ามีความเป็นตาย้านปานใดเนาะครับ ครับเราก็มาเบิ่งหัวของเพิ่นครับ นี่ก็คือส่วนหัวของเพิ่นแล้วครับ พี่น้องก็คงสิเห็นทุกส่วนของเพิ่นนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ครับส่วนหัวของว่านครับก็ถือว่าเป็นรูปทรงกระบอกครับ เนื้อในหัวของเพิ่นก็สิมีสีขาวนวลๆนะครับ แล้วก็สิมีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายกับกระชายครับ กระชายที่เรานำไปใส่ต้มใส่แกงเนาะครับ แต่ว่ากลิ่นของเพิ่นก็สิบ่ฉุนเท่ากับกระชายปานใดครับ เพิ่นสิบ่มีกลิ่นรุนแรงเท่ากันนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่สัมผัสสามารถสัมผัสได้ครับสำหรับกลิ่นของเพิ่นเนาะครับ ครับสำหรับหัวหลักของว่านชนิดนี้นะครับ เพิ่นก็สิมีทั้งหัวหลักและก็หัวแง่งครับ บริเวณหัวหลักของเพิ่นด้านบนครับ เพิ่นก็สิมีรากย้อนกลับขึ้นไปเนาะครับ พี่น้องถ้าสังเกตดีๆก็คงสิสังเกตเห็นครับ หัวนี้เพิ่นก็บ่มีจำนวนหลายปานใดเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพลิกอีกด้านหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งชัดๆครับ ว่าเพิ่นมีรากที่ย้อนขึ้นแบบใดครับ ครับนี่ก็คือส่วนหัวของเพิ่นเนาะครับ เพิ่นสิมีรากย้อนขึ้นด้านบนครับ แล้วก็สิมีรากใหญ่เป็นรากอุ้มน้ำแทงลงมาด้านล่างครับ แล้วก็สิมีแง่งแตกออกไปจากหัวของเพิ่นเนาะครับ ประมาณนิ้วมือละครับสำหรับหัวแง่งของเพิ่นเนาะครับ แต่ว่าส่วนมากหัวแง่งของเพิ่นก็สิหลุดออกไปจากหัวหลักครับ สิบ่ค่อยติดกันอยู่คือยังหัวขมิ้นครับสำหรับหัวแง่งและหัวหลักของเพิ่นนะครับ ส่วนด้านบนหัวตัดหัวหลักของเพิ่นครับเพิ่นก็สิมีลักษณะเป็นหัวตัดครับ ก็คือหัวตัดท้ายตัดครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ว่านเปลี่ยนแปลงครับ ก็เลยสังเกตได้ยากจักหน่อยเนาะครับ ครับพี่น้องก็คงได้เห็นทุกส่วนของเพิ่นเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบทั้งรากของเพิ่นครับ ทั้งหัวหลักหัวรองเนาะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ